สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รับชมทางช่อง YouTube พ่อใหญ่แหมบ JO ทู Official มื้อนี้ได้มาเก็บภาพบรรยากาศงานบุญมหากฐินที่บ้านคุณพ่อเล็งบ้านห้วยทราย มาแต่เช้าเลยเด้ มาเช้าเติบอยู่มื้อนี้คนยังทันได้มาเทื่อ แขกไปไทมายังทันได้มา ก็เลยเก็บภาพให้เบิ่งว่าซั่นเถาะนี่ครับ เพิ่นกางเต็นท์ไว้หน้าบ้าน อยู่พู้นก็สิมีผู้เฒ่าผู้โออยู่ เจ้านั่งคุยกันเนาะ นี่ครับ นั่งคุยกันเป็นหมู่เป็นพวกกัน อยู่ในการในงาน เดี๋ยวถ่ายเบิ่งแถวหน้าบ้านนี่ก่อนพี่น้อง นี่ แถบนี้ นี่ครับ เวทีหมอลำก็สิอยู่หม้องนี้ครับสี่แยกนี้ ไฟยังมืดอยู่ เวทีหมอลำจะอยู่ประมาณนี้ เครื่องเสียงเมื่อคืนนี่แม่ครัวสายแม่ครัวสายบันเทิงเขาเจ้าก็สิอยู่หม้องนี้ ตู้นี่แหละพี่น้องเมื่อคืนนี้ พี่ทางพี่ถ่าย นี่ครับเข้ามาภายในบ้าน หม้องนี้ก็สิเป็นโต๊ะบัญชีแขกผู้มาซอยการซอยงานซั่นตั่วบ้านนี้ครับ เวลาเขาเจ้าเอาซองเอาหยังมาใส่นะหม้องนี้ครับ เป็นโต๊ะนี้ นี่ครับ สิเป็นโต๊ะนี้ โต๊ะบัญชี แขกผู้มีเกียรติตัวพี่น้องนี่ โต๊ะบัญชีเพิ่นก็สิมาหม้องนี้เนาะ นี่ครับ เพิ่นมาเก็บกัน เพิ่นก็สิมาซอยกันอยู่หม้องนี้ แขกเขาเจ้ามาซอยงานเขาเจ้าก็สิมาหม้องนี้
ตัวที่สองเนี่ย
นี่ครับหน้าบ้านเพิ่น
ใส่กาแฟไปสองแก้ว
ประตูหน้าบ้าน
หนีมาหน่อย
หน้าบ้านเจ้าภาพเพิ่น มาเบิ่งทางพี่บ้านพี่น้อง ดูเรื่อยๆ แขกก็ต้องมานั่งตามโต๊ะตามหยังนี่ล่ะพี่น้อง บ่แม่นแขกอบังขายมุ้งเด้ <laughs> แขกไปไทมาประจำบ้านนี่ล่ะ นี่ครับ แพนด้า ตื่นแต่เช้าแท้หึฝ่ายแม่ครัวเพิ่นก็มาลุกแต่เช้าคือกัน แขกเพิ่นก็สิมานั่งประจำโต๊ะจั่งซี้ล่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่เพิ่นแบบว่ามานั่งอยู่ในงานน่ะนะ ถ้าหากว่าแขกผู้ใดเพิ่นบ่นั่งอยู่ในงาน เขาเจ้าก็สิเอาใส่ถุงให้ ถุงกับข้าวกับน้ำซ้ำปลา นี่ครับ ถุงกับข้าว นี่ครับ ธรรมาสน์ โอ้ย งามเนาะพี่น้อง ธรรมาสน์ เดี๋ยวสิเอาถ่ายให้เบิ่งคักๆเด้อพี่น้องเด้อธรรมาสน์ นี่ครับ ได้เห็นภาพเต็มเลยนะ พระเพิ่นก็สิขึ้นเทศน์นี่ นี่ เอ้ย งามคักเนาะพี่น้องเนาะ นี่ บรรยากาศช่วงเช้าเลยเลยพี่น้อง ยังทันได้มีแขกไปไทยมาเทื่อ พ่อใหญ่แหมบมาแล้ว <laughs> พ่อใหญ่แหมบมาแต่เช้าแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ อีกจักหน่อยแขกก็สิเต็มเลยเด้บาดนี้ บรรยากาศครับ ให้เบิ่งกันเนาะ เช้าตรู่นี้ที่บ้านห้วยทราย ไปเบิ่งกัน ยังทันได้มีคนมาครับพี่น้อง ส่วนมากก็สิมีแต่พ่อครัวแม่ครัวเพิ่นประจำการอยู่ เตรียมความพร้อม นี่ครับพี่น้อง ฝั่งพี่ก็เป็นถังน้ำแข็ง
ว่าเอาแล้ว
ไปมื้อใดป่าเงียบจังมีจงอยู่คิดยากว่ามีจงมันเฮ็ดยากใส่น้ำใส่น้ำจักหน่อยบ่
มันใจมันเฮ็ดแนวใดนะบาดนี้
บ่ใส่เลยก็คือบ่ใส่เพิ่นก็คือ
นี่ครับ ว่าอันนี้ก้อยบ่
จะติดกระทะนั่นล่ะกระซ่างก็ไปล้างเอาจังซี่นะเพราะ
ลาบลาบดิบบ่ครับ
ลาบดิบค่ะ
ว่าปลาเมียเราบ่กินเราก็
ลาบดิบ เพิ่นสิใส่ถุงไว้จั่งซี้นะพี่น้อง
มันบ่เป็นแต่ตอนเราอั่น ผ่านั่นล่ะ
เมื่อนี้หน่อยมั้งมันไม่รถขี่มา
เตรียมความพร้อมไว้
เอาเป็นแล้วเอาหยังออกเลยล่ะมันเนี่ย
ยามเพิ่นมาซอยการซอยงาน
อ่า
สิใส่ถุงกันเลย
โอ้นอนถึงสามล้าง
บอกง่ายๆก็ใส่ถุงไว้พร้อมเสิร์ฟ ที่บ้านเข้าบ้าน เอเล่อยู่พี่น้อง
โอ้ยก็ใส่ผู้ถือเพราะมันก็นะ
เอาใส่
เออ นี่ยังทันได้ใส่ครับพี่น้อง กล่องโฟม เฮานึ่งข้าวแล้วนะ เฮาก็สิมาเอาข้าวใส่ไว้เพื่อบ่ให้มันเย็น
ไม่ลุง
ให้มันยังคงความร้อนความอุ่นอยู่ นี่ครับ น้ำซิบปึ๊บลงแล้ว วิธี วิธีใส่ข้าวพี่น้อง กระโบมรุ่นใหม่เด้นี่
บ่แม่นกระบอกรุ่นเก่า
แม่น สมัยแต่ก่อนมันเป็นกระโบมไม้เด้เนาะ
บ่ค่อยมีเด้ซุมื้อนี้
ซุมื้อนี้ง่ายๆ ประยุกต์ เห็นครับใส่ข้าวเพิ่นก็สิบรรจุใส่ถุงไว้ เวลาแขกเพิ่นมาช่วยการช่วยงานเพิ่นก็สิยกแบบนี้ไปให้เลย แผนกส่ายข้าว บุ้ย บ่แม่นธรรมดาตัวนี้พี่น้อง ที่บ้านแผนกซอย ซอยผัก ซอยแต่มื้อคืนพู้นบ่นี่ ยังทันได้เซาเทื่อติ โอ้ย
น้ำหูน้ำตาไหลแล้ว
พากันได้นอนยังนี่
โอ้นอนแล้วค่ะ
นอนแล้ว นี่ครับแผนกซอยแผนกหั่น เบิ่งมือเจ้าของแหน่เด้อล่ะ
ผสมพอดีละเลือด
<laughs> นี่ครับ ผู้ใดแบบว่าแพ้หรือว่าผู้ใดเป็นอ่าเป็นหวัดนี่ครับมานั่งอยู่หม้องนี้หายเลย เพราะว่ากลิ่นหอม แสบตานำเข้าจมูกนำ เป็นหวัดเป็นไอมานั่งอยู่จั่งซี้หายเลยนี่ โอ้ของพี่กระดูกบ่บาดนี่ครับ ให้เห็นเบิดทุกซอกทุกมุม นี่ครับหอม ซอยหอมเตรียมไว้ บรรยากาศงานครับ อีกจักหน่อยพี่น้อง ที่เพิ่นประจำครัวก็สิทยอยทยอยมาประจำการกันให้ครบทุกจุดกันเลยวันเถาะ เดี๋ยวก็สิทยอยทยอยกันมา ตอนนี้ยังอยู่ประมาณนี้อยู่ นี่ครับพี่น้องเพิ่นนั่งประจำการอยู่ทางพุ่นก็ได้ สู้กับความหนาวเด้ตั้งแต่มื้อคืนพู้นแหล้วเนาะหม้องนี้ก็ผักครับพี่น้อง นี่เซอะข้าวด้วยนี่กำลังสิไปนึ่ง พี่ครับข้าวที่มาไว้ กะละมังบักใหญ่เลยเลยพี่น้องพี่ โอ้ย มาข้าวไว้เพื่อต้อนรับพี่น้องแขกไปไทมา นี่หวด พุ่นมุมพุ่นก็ได้ ข้างใน ยังเช้าๆอยู่เด้อพี่น้องแขกยังทันได้มา ถ่ายเอาบรรยากาศ ก่อนแขกสิมาซอยการซอยงานในเช้าวันที่ยี่สิบ ให้พี่น้องได้เบิ่งภาพบรรยากาศงานยามมื้อเช้า ก่อนแขกสิไปไทยสิมา พี่หม้อกระทะบาดนี้เอ้ย เขาเจ้าต้มเนื้อพี่น้อง ต้มกระดูกต้มเนื้อเบิ่ง นี่ นี่ครับโอ้ยควนหวนหวนคักเนาะพี่น้อง อ่าพุ่นอีกกระทะหนึ่ง สองกระทะพุ่นเด้อพี่น้อง รวมอยู่แถวนี้มีสี่กระทะ ฟังทางพุ่นเพิ่นก็เตรียมการเตรียมงานอีก ปรึกษาหารือกันครับพี่น้อง บรรยากาศ เอาคลิปนี้ให้เบิ่งกันส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อสายๆจักหน่อยเดี๋ยวสิ ถ่ายให้เบิ่งอีกว่าแขกไปไทยมาหลายบ่ ขอบคุณมากๆด้วยก็แล้วกันสำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามา กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube พ่อใหญ่แหมบ JO ทู Official ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ